อนิจจา สงครามในครานั้น กรุงศรีอยุธยา ต้องสูญเสียทุกสิ่งอย่าง ได้สร้างความโศกาอาดูร จนยากจะลบเลือนไปจากหัวใจ ชาวสยามนี้ไปได้
จากนี้สืบไป กรุงอโยธยาและหงสา ถือเป็นสุวรรณปัตตภีเดียวกัน <laughs> เราขอแต่งตั้ง ให้พระมหาธรรมราชา ขึ้นเป็นพ่ออยู่หัวองค์ใหม่แห่งอโยธยา ซึ่งถือเป็นเมืองประเทศราชเมืองหนึ่งใต้ฟ้าบารมีแห่งเรา
รับด้วยเกล้าพุทธเจ้าข้า
น้องพี่ พี่จะเอาตัวองค์นเรศบุตรชายคนโตของ ไปอยู่ด้วยกับพี่ยังหงสาวดี หน่วยก้านใช้ได้ดี <laughs> ทางหงสามีลูกเจ้าเมืองประเทศราชอยู่เยอะ มิต้องกลัวองค์นเรศจะเหงาหรอก <laughs>
สมเด็จท่านเพคะ อย่าพรากเราแม่ลูกจากกันเลยเพคะ
สมเด็จแม่ สมเด็จพ่อ ลูกไม่อยากไปจากอโยธยาเลย
น้องเราทั้งสอง อย่าได้กังวลเลย พี่จักดูแลองค์นเรศประหนึ่งลูกในไส้ ขอน้องเราจงวางใจ
สิ้นพระสุรเสียง ที่ประดุจดังพระบัญชาของพระเจ้า ความพัดพลากสูญเสียครานี้ อโยธยาได้ประจักษ์ถึงความโศกาอย่างหาใดเปรียบได้
ลูกพ่อ เจ้าไปในครานี้จงอดทน เจ้ามีเลือดขัตติยกษัตริย์ไทยอยู่เต็มกาย จงท่องไว้ อย่าเอาน้ำตาของเจ้าร่วงหล่นในแดนศัตรู พ่อจะรอเจ้ากลับมาอย่างองอาจ ลูกพ่อ
สมเด็จพ่อ สมเด็จแม่มิต้องห่วงลูก ทรงรักษาพระวรกายให้ดี ลูกจะกลับมาอย่างชายชาตรี จะเข้มแข็งเพื่อคนทั้งแผ่นดินไทย ลาก่อนเจ้าพี่สุพรรณกัลยา เอกาทศรสน้องรัก
เชิญเสด็จเถิดหลานชาย หนทางสู่หงสาวดี ช่างยาวไกลนัก
เกล้ามีเรื่องจะขอพระองค์ ขอนำไก่ชนตัวโปรดไปเป็นเพื่อนเล่นยามเหงา พุทธเจ้าข้า
ไก่ที่หงสามีพันธุ์ดีๆอีกมากโข ไปหาเอาเบื้องหน้าจะง่ายก็ไหมเจ้าหลาน แต่ก็ตามใจเจ้าเถิด <laughs>
ไก่ไหนๆก็มิสู้ไก่ไทย คนชาติไหน ก็มิสู้คนไทย เอาเราไปเถิด เอาเลือดเอาเนื้อ เอาชีวิตเราไป แต่วิญญาณความเป็นไทย ใครก็เอาไปไม่ได้ เราสัญญา สักวันในภายหน้า เราจะกลับมาคืนอิสรภาพความเป็นไทยให้แผ่นดิน
หลายครั้งคราไป ที่องค์พระนเรศได้แสดงพระปรีชาในด้านเชิงยุทธที่เหนือกว่าราชบุตรมังสามเกียรติอยู่เสมอ
พระนเรศเฉลยศึกจากอโยธยาช่างเก่งหนอ แต่เสียดาย จะเก่งสักปานใด เฉลยก็คือเฉลย <laughs>
แต่ด้วยเหตุการณ์หนึ่ง ที่พระนเรศต้องถูกหมิ่นพระเกียรติอย่างที่สุดคือราชนัดดามังสามเกียรติผู้โปรดปรานในการชนไก่เป็นยิ่งนักได้ท้าประลองชนไก่กับองค์พระนเรศ ไก่ของพระนเรศที่มีขนาดกายเล็กกว่า ได้ตีรุกไล่ไก่ชนตัวโปรดของมังสามเกียรติจนถอยหนีพ่ายแพ้ไป ทำให้มังสามเกียรติทรงหมิ่นพระนเรศด้วยความริษยาออกไปว่า
ไก่เฉลยตัวนี้ของเขาเก่ง สมเป็นไก่นักเลงนักหนา คงเป็นชั้นยอดสุดอโยธยาจึงแกล้วกล้าสามารถสุดใจ
อย่าว่าแต่ชนเอาเดิมพันเลย ชนเอาบ้านเมืองกันก็ยังได้ ไก่ตัวเนี้ยเผ่าพันธุ์มันไก่ไทย ชนถึงไหนถึงกัน ไม่พรั่นพรึง
<laughs> <laughs> ทำเป็นเก่งไปไอ้ไก่เฉลย
สักเพลา ความเจ็บช้ำที่คนไทยได้รับ จะย้อนคืนกลับสู่แผ่นดินหงสา ด้วยมือของเรา คนที่เจ้าขานนามว่าเป็น เฉลยผู้นี้
หลายครั้งหลายครา ที่พระนเรศ ถูกดูหมิ่น โดยทุกคราที่ถูกหยามน้ำใจ พระองค์จักทรงมีจิตคิดเพียงหากเติบโตและแกร่งกล้าเมื่อใด จะหาทางกู้เอกราชกลับสู่แผ่นดินอโยธยาให้กลับคืนความเป็นไทยดังเช่นการก่อน องค์พระนเรศวร ทรงฝึกฝนตำราพิชัยสงคราม ตำราวิชาการต่อสู้ด้วยอาวุธต่างๆโดยมีพระมหาเถรคันชองผู้เป็นพระอาจารย์คอยประสิทธิ์ประสาทวิชาการแขนงต่างๆให้ จนแตกฉาน ทรงมีพระปรีชาสามารถอย่างล้นพ้น จนกาลเวลาผันผ่าน องค์พระนเรศวร เจ้าชายแห่งอโยธยา ได้ทรงเจริญพระชนษาขึ้นเข้าสู่วัยฉกรรจ์ ได้แสดงพระอัจฉริยภาพในเชิงยุทธออกมาสู่สายตาผู้คนที่ได้พบเห็นอยู่เสมอ
ฝีมือขององค์ชายนั้น ก้าวหน้าอย่างหาผู้ใดในวัยเดียวกันนั้น จักเทียบได้ในเพลานี้ อาตมาเองไม่มีอันใดจักสอนให้แก่องค์ชายอีกแล้ว องค์ชายได้เรียนรู้วิชาการต่างๆจากอาตมาไปจนหมดสิ้นแล้ว
ถือเป็นบุญของข้าพเจ้าที่ได้ครูดีเช่นพระมหาเถรคันชองที่คอยอบรมสั่งสอน พระคุณนี้ ข้าพเจ้าจักจดจำมิมีวันลืมเลือน
จนกระทั่งเพลาหนึ่ง สมเด็จพระมหาธรรมราชา ได้ทูลขอพระนเรศวร ให้กลับมาช่วยราชการในแผ่นดินอโยธยา โดยขอแลกเปลี่ยนองค์ประกัน คือพระพี่นางสุพรรณกัลยาไปเป็นบาทบริจาริกาให้พระเจ้าหงสาวดีบุเรงนอง เพื่อทดแทนความมั่นใจว่าอโยธยา จักภักดีต่อหงสาวดีตลอดไป
อันตัวพี่หามีผลดีไหมที่จะอยู่ในกรุงอโยธยา ขอเพียงได้เห็นพระอนุชากล้าแกร่ง และรอวันที่จะกอบกู้บ้านเมืองคืนมาจากศัตรู พี่ก็พอใจ แม้นชีวิตต้องเสียไปก็หาเสียดายไม่ ถึงแม้นพี่จะเป็นหญิง มิสามารถจับศาสตราวุธลุกขึ้นสู้ได้ ดังเช่นชายชาตรี แต่ตัวพี่นี้ขอใช้ชีวิตยอมเป็นองค์ประกัน ใช้อิสรภาพของตัวพี่ แทนดาบแทนปืน เอกาทศรส น้องจงช่วยกันนเรศวร กอบกู้บ้านเมืองของเรา ให้กลับคืนมาดังแต่การก่อนทีเถิด
ขอเจ้าพี่ โปรดวางพระทัย หากเจ้าพี่นเรศวร เสด็จกลับถึงอโยธยาเมื่อใด น้องจะช่วยเจ้าพี่นเรศวร คิดอ่านหาทางกู้เอกราชคืนให้สำเร็จ ขอเจ้าพี่โปรดวางพระทัย
ลูกหญิงของแม่ มิเสียที ที่ได้เกิดเป็นลูกหลานของคนกล้าหาญ <laughs>
สมเด็จพ่อสมเด็จแม่ รักษาพระวรกายด้วยเพคะ ลูกคนนี้จักมิได้อยู่ปรนนิ